สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานมา ล่วงแล้วได้ 2,562 พระวัสสา ปัจจุบันสมัยเดือนมกราคมมาศ สุรทินที่หนึ่งวัน พุธณวันนี้เป็นปัจจุบันวาร ยังพระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิม แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเสด็จดับขันธปรินิพพานมา มีในอันพุทธศาสนิกชนจะพึงกำหนดนับ ด้วยประการฉนี้ เบื้องหน้าต่อจากนี้ไปจะได้รับประทานแสดง พระธรรมเทศนาเพื่อฉลองศรัทธาคณะท่านเจ้าภาพ ขอเชิญชวนมวลหมู่พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท จงได้ตั้งโสตประสาททั้งสองรองรับรสพุทธพจน์ พระธรรมเทศนาต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาตาปิตุ อุปทานัง ปุตตะทารัสสะสังฆโห อิโตทินังเปตานัง อุปกปติ ติ ต่อจากนี้ไป จะได้รับ ประทานแสดง พระธรรมเทศนา ฉลองศรัทธา คณะท่านเจ้าภาพ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้เป็นสามี และลูก ตลอดถึงผู้เป็นอ้าย เอื้อย น้อง ลุงป้า น้าอา โดยมีคณะกรรมการหมู่บ้าน ญาติพี่น้อง ปู่ตายายาย ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญ กับคณะท่านเจ้าภาพ ซึ่งมีคุณวิชิต อนันเทพา ผู้เป็นสามี ของนางทองมี นางทองศรี ทองมีอนันเทพา ผู้ล่วงลับดับขันไปแล้ว มีนางสาวประกายทิพย์ อนันเทพา นางสาวชนทิชา อนันเทพา ผู้เป็นลูกสาว ของแม่ทองมี นายทองเพชรสิงห์วงศา ผู้เป็นพี่ชายนางบุญธรรม สางพร้อมเซ็ตพร้อม พี่สาว คงเป็นแม่ของพระบน นายยุทธนาสิงห์วงศาพี่ชาย นางราตรีนายบุญ ยืนสีเหลือง พี่สาวพี่เขย นายธีรชัยนางหนูเพ่นสิงห์วงศา น้องชายน้องสะใภ้ นางสาวบุญ ช่วยสิงห์วงศา ผู้เป็นน้องสาว นายสุพันธ์นางสมพร อนันเทพาผู้เป็นลุงเป็นป่า นายบุญเรื่อง ท่านผู้ใหญ่บ้าน นางอ่อนศรีอนันเทพาผู้เป็นลุงเป็นป่า นางพันเพ่ง แก้วกัญญาผู้เป็นป่า พร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องทุกท่านทุกคน ได้มาหวนระลึกนึกถึงนางทองมี อนันเทพาผู้ที่จากไป การจากไปของทองมีก็จากไปแบบกระทันหัน ก็ทำให้ท่านทั้งหลายก็ยังหักยังห่วง ด้วยคุณด้วยความดีที่ทองมีได้เฮ็ดไว้ สร้างไว้ โดยเฉพาะเป็นแม่บ้านของประธานชุมชนคนหนึ่ง ที่ได้ ซอยเหลือเกื้อกูล พี่น้องในงานกลุ่มเกษตร ถือว่าเป็นบุคคล สำคัญคนหนึ่งของชุมชนของหมู่บ้าน เลี้ยงลูกปลูกโพร่วมกันมากับคุณวิชิต แต่แล้วก็มาจากสามีจากลูก จากญาติ จากท่านทั้งหลายไป โดยที่เรียกว่าบ่มีวันกลับ ก็เป็นเหตุให้ท่านทั้งหลายผู้อยู่เบื้องหลัง ยังห่วงหาอาลัย กลัวว่าผู้ตายจะไปตกทุกข์ได้ยาก กลัวว่าผู้ตายจะไปลำบากในภพในภูมิต่างๆนี่ก็คือความหักความอาลัยของคน ถึงแม้ว่าผู้ตายจะบ่ได้ไปตกทุกข์ได้ยาก แต่ก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะผู้เป็นสามี มีหน้าที่สงเคราะห์ผู้เป็นภรรยา สมกับบาลีว่า พุทธทาระ คือหน้าที่ของผู้เป็นพ่อบาท พ่อเฮือน จะต้องสงเคราะห์เมียจะต้องสงเคราะห์ลูก ปุตตะได้แก่ลูกทาระได้แก่ภรรยา สามีภรรยาจะต้องสงเคราะห์ ซึ่งกันและกัน ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องสงเคราะห์กัน หนึ่ง ยกย่องว่าเป็นสามียกย่องว่าเป็นภรรยา สองก็มอบความเป็นใหญ่ให้ สามให้เครื่องประดับ สามีนี่ต้องประการแรกก็คือยกย่อง ผู้เป็นภรรยาของตน แต่คนบางคนเมียไปนำว่าน้องสาวก็มี มันเป็นอะไร แม่นบอกผู้ใหญ่ ขนาดเมียไปนำยังบอกว่าน้องสาวกูยังว่าอยู่สัตว์ก็มีทุกคน พระพุทธเจ้าพุทธว่าหนึ่งยกย่อง ความเป็นใหญ่ภายในทัพเป็นว่า มอบความเป็นใหญ่ภายในทัพนี่คือหน้าที่ของสามีแต่ต้องมอบความเป็นใหญ่ให้ผู้เป็นภรรยา จะซื้อก็ต้อง แล้วแต่เมียเขาแล้วแต่แม่เขา จะขายก็แล้วแต่แม่เขาเขาเรียกว่าเขามอบความเป็นใหญ่ให้เขาเรียกว่ามอบความหนึ่งคนจีนเขามีการเคารพนบไหว้พ่อแม่เขาหลายครั้ง เขาเรียกว่าถึงเดือนนั้นเดือนนี้วันเซ็งเม่ง อย่างศาสตร์จีนเขาอย่างนี้เป็นต้นศาสตร์จีนก็คือบุญข้าวสากไทยเฮานั่นแหละแต่ว่าเขามีเดือนเก่าเพ่ง ศาสตร์จีนของเขา นี่เขาเรียกว่าศาสตร์จีนของเขา เดือนเก่าไทยเฮาก็เฮ็ดบุญ เขาประดับดินคนจีนเขาก็เฮ็ดบุญศาสตร์จีนเขาเรียกว่าเฮ็ดขนมเข่งไอ้กานั่นนั่น นี่บ้านเมืองมันจะค่อยเป็นตะยู บ้านเมืองมันจะค่อยสีลมเย็นเป็นสุขมีผู้ใหญ่มีผู้น้อยมีผู้นำมีผู้ตาม สังคมเฮามันจะค่อย ดีบ้านก็ดีวัดก็ดีโรงเรียนก็ดี ไทเฮาต้องซอยกัน แล้วก็ให้เข้าใจว่าบ้านคือโตเฮา บ้านคือโตเฮา เจ้าของไทเฮานี่ฮักเจ้าของสำใด ห่วงเจ้าของสำใด ก็ให้ฮักบ้านฮักเปิงบ้านเฮาเหมือนกับฮักเจ้าของ เจ้าของบ่อยากให้คนติคนว่า ก็พยายาม ระมัดระวังแนวใดบ่ดีอย่าให้มันมีในบ้านเฮาเด้อ แนวใดบ่งามอย่าให้มันมีในบ้านเฮาเด้อ ให้บ้านเฮามันเป็นบ้านที่สอใสให้บ้านเฮาเป็นบ้านสอสะอาด ให้บ้านเฮาเป็นหมู่บ้านเข้มแข็ง ให้หมู่บ้านเฮาเป็นบ้านที่เอื้อเฟื้อเกื้อหนุนกันเด้ออันนั้นนี่เขาเรียกว่า คำว่าหมู่บ้านเข้มแข็ง หมู่บ้านแผ่นดินถ้ำแผ่นดินทองหมู่บ้านที่มีอันนั้นอันนี้ก็ให้มัน มีบ่แม่นให้มีแต่ป้ายก็เรียกว่ามีแต่ป้ายมันก็บ่เกิดประโยชน์อีหยังมันจะต้องมีการประพฤติปฏิบัติมีการกระทำวัดเหมือนกับจิตใจของไทเฮา ร่างกายกับจิตใจมันแยกกันบ่ได้ ร่างกายถ้าปราศจากจิตใจมันก็เป็นผี จิตใจถ้ามันปราศจากร่างกายมันก็เป็นวิญญาณ นี่มันเป็นจังซั่น ฉะนั้นบ้านกับวัด จะต้องอยู่นำกัน เหมือนกับร่างกายกับจิตใจ แยกกันบ่ได้ ฉันใดก็ดีวัดกับบ้านก็ต้องอยู่คู่กัน ยิ่งบ้านเฮามีสองวัดก็ซอยกันหาบ โบราณเพิ่นว่าหาบดีกว่าค้อน อย่าเข้าใจว่าอันนั้นดีอันนี้บ่ดีจังสั่นจังซี่ ให้เบิ่งให้มันเกิงหาบคำว่าหาบคือเพิ่นเบิ่งให้มันเกิงเพิ่นว่าเบิ่งให้มันเกิง คันค้อนมันหนักข้างหนึ่ง มันเป็นค้อนเอาค้อนเอานี่ก็หมายความว่ามันบ่มีแนวซ่า มันบ่มีแนวซ่า เพิ่นจะเอิ้นว่าค้อน แต่หาบดีกว่าค้อน ในเมื่อเฮามีสองบ้านเฮามีสองวัดก็ซอยกันอย่าเข้าใจว่าวัดนั่นเป็นของผู้นั่นวัดนี่เป็นของผู้นี่ วัดแปลว่ากิริยาที่ควรประพฤติ กิริยาที่ควรประพฤติเรียกว่าวัด หนึ่งกิจวัตรว่าด้วยเวียกด้วยงานการเฮ็ดนั่นหานี่นี่กิจวัตรเฮ็ดให้มันเป็นกิจวัตรเด้อ ไหว้พระ ภาวนาให้มันเป็นนิจเด้อนี่กิจวัตรบ่ว่ากิจวัตรว่าด้วยเวียกด้วยงาน จริยาวัตรว่าด้วยความประพฤติ ปฏิบัติให้มันเป็นคนตั้งอยู่ในศีลในธรรม แนวใดบ่ควรเล่นอย่าเล่นแนวใดบ่ควรกินอย่ากิน แนวใดบ่ควรไปอย่าไป นี่เขาเรียกว่าจริยาวัตรแปลว่าความประพฤติ คนในชุมชนนี่หมู่บ้านนี่ประกาศในหมู่บ้านว่าหมู่บ้านเข้มแข็งแต่อ่อนแอกันนี่แต่โบกแต่ไผ่ดาดดื่นกันมีแต่ กินเหล้ากินยากันการพนันขันต่อกัน มันก็บ่สมกับว่าชุมชนเข้มแข็ง อันนี้เป็นสิ่งที่แท้เราจะต้องเข้าใจกันแล้วว่าจริยาวัตรแปลว่า ความประพฤติหรือการปฏิบัติของคนในสังคมของพวกเฮา เว้าจากเว้าจากก็ยังเว้าเป็นแต่ว่าอันนั้นอันนี้นี่มีวัฒนธรรมการนุ่งการห่ม การไปการมานี่จริยาวัตรเพิ่นว่า แกควรประพฤติการประพฤติการปฏิบัติสามวิธีวัดว่าด้วยแบบอย่าง การจุดธูปจุดเทียนการตั้งธรรมาสน์อาสน์สงฆ์ การไหว้พระรับศีลการ ฟังพระสวดพระเทศน์ อันนั่นอันนี้ไปถอไปถอบ่ท่านไปดอกเป็นหยังพระบ่ทันเมื่อให้พระเมื่อก่อนจะค่อยไป บางคนมันก็ว่าจังซาน แทนที่สิอยากไหว้พระแทนที่สิอยากรับศีล บ่แล้วไปเถาะไปเถาะบ่ท่านไปดอกครูบาบ่ท่านเมื่อ มันเหมือนกับว่าครูบาเป็นอีหยังบ่อยากเห็นพระบ่ ล่อให้ครูบาเมื่อ แม่สันมาฮอดเทเลอทลามาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ยืนเฝ้ามอเตอร์ไซค์ครูบาสวดจบนิมนต์ขับนิมนต์ขับรถมารับแล้วรถมารับแล้วไล่พระหนีก็มี อันนี้เขาเรียกว่ามันบ่ ศึกษามันบ่ปฏิบัติอีหยัง นี่มันเขาเรียกว่าเห็นพระเป็นหลักเป็นต่อไป มันก็บ่ดีบ้านเมืองเฮามันจะต้องมีหัวมีท้ายเพิ่นว่า วิธีวัดว่าโดยแบบอย่างในการเข้าการออกหีดบ้านคล้องเฮือนหีดผัวคล้องเมียหีดเขยคล้องไผ่ คนใสไทยอื่นเข้ามาอยู่บ้านนี้แล้วจักมือ จะต้องย้ายทะเบียนบ้านเขามาเกิดแล้วจะต้องแจ้งเกิดจักมือมันเป็นอย่างนั้นมันต้องมีขนบมีประเพณีมีวัฒนธรรม ของชุมชนเฮา มันจะค่อยถือว่าชุมชนเข้มแข็ง มีวัดมีพระศาสนา โรงเรียนเป็นมั่นสมองของทุกคน เกิดมาแล้ว ทุกคนบ่มีอีหยังมีแต่มาหาเอาทั้งนั้น สติปัญญาก็หาเอา พ่อแม่เฮาก็เป็นผู้ศิษย์ผู้สอนให้ศิลปะให้วิทยาแก่เฮา มอบคุณมอบความดีให้แต่เฮา ลูกหลานไปอยู่ไกลอยู่ไกลเทพดาอารักษ์เอ้ยเจ้าบ้านเจ้าเฮือนเอ้ยลูกผู้ขาหลานผู้ขา ไปรับจ้างทำงานอยู่พุ่นอยู่พี่ตั้งโลกลากอยู่หันอยู่นี่ อย่าให้พบอันหานอย่าให้พ่านอันหายเด้อน้ำกุ่มน้ำเลื่อมลูกผู้ขาหลานผู้ขาเด้อ ให้ปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ พ่อแม่เป็นเทวดาเพิ่นว่าเข้าหลบนบนอบบูชาน้ำก้นลูกก้นหลานคำมาแรงมาเอโกเอกาขอดวงมาล่าน้ำต้นเจ้าแน่ต้นเจ้าไห้บุญสิได้ทอกัน หลังแต่ก่อนมุ่งหยาก ไอ้เหนือขั้นใดเฮือน ดอกไม้มันสิเน็บเสริมอยู่ เพิ่นคำมาแรงมาเพิ่นเอาไปบูชา ในบ้านในเฮือนกล่าวหาเทวดาอาลักษ์ให้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานผู้อยู่พุ่นอยู่พี่อยู่หันอยู่นี่ อย่าให้พบอันหานอย่าให้พ่านอันหายให้ลูกผู้ขาปลอดภัยเด้ออันนั้นอันนี้เทวดาเอ้ยน้ำกลุ่มน้ำเลื่อมเด้อ คนเรามันต้องฉลาดเขาเรียกว่าต้องเรียน โรงเรียนเป็นมันสมอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ เป็นอนามัยของคน คำว่าอนามัยบ่แม่นอยู่ที่โรงพยาบาล อนามัยอยู่ในบ้านเฮาเฮือนเฮาอย่าให้มันรกอย่าให้มันลุงลัง อย่าให้มันมีน้ำขังกระโปะอิหยังต่างๆความไว้อันนั้นเลยอย่าให้มันเกิดยุงลาย นี่เขาเรียกว่ารักษาอนามัย ทำอนามัยก็คือรักษาสิ่งแวดล้อม ล้อมบ้านล้อมเฮือนเฮาให้มันดี อย่าให้มันมีสิ่งสกปรกรกลุงลังภายในชุมชนในหมู่บ้านของพวกเฮา เดี๋ยวนี้อุปโภคบริโภคมันเกิดขึ้น น้ำประปาไฟฟ้ามีกันใส่กันอยู่ทั่วไปแล้วเฮ็ดอย่างไหนถ้าเฮาต้องซอยกันซอยกำนันซอยผู้ใหญ่บ้าน ของพ่อของแม่มันบ่นั่น ไปแล้ว บ่ได้คิดหน้าคิดหลังอีหยัง ถือสิทธิ์อยากเว้าอีหยังก็เว้า เขาประชาคมหมู่บ้านผู้นั้นมากู้ผู้นี้มายืมให้เท่านั้นให้เท่านี้เงินพ่อเงินแม่มันบ่โอ้จักอีหยัง สาธุเด้อดีมันบ่ให้กูเป็นหนี้หลายแทนที่สิว่าจังสัตว์ เงินพ่อเงินแม่มันบอกโอ้จักแม่นอีหยังคือจักโพดจังเหลือเอาแท้ ไทเฮานี่ก็เราอยู่จกตากันกิน มันบ่ดีบ้านเมืองของเฮามันจะต้อง อาลุ่มอรวยต้องถอยที่ถอยอาศัย ให้มันมีผู้ใหญ่ผู้น้อยให้มันมีผู้นำผู้ตามให้มันมีหลักบ้านหลักเมืองเพิ่นว่าหลักบ้านหลักเมือง หูบ้านตาเมืองเพิ่นว่ามันจะต้องมีไว้บาทบัณฑิต ไทเฮาต้องคบผู้หูผู้ฉลาด มันจะค่อยเกิดคุณเกิดประโยชน์นี่เพิ่นว่าเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญก็คือเฮ็ดความดี ความดีอหย่างแหน่หนึ่งให้ทาน สองรักษาศีล สามเจริญภาวนา สี่เคารพนบไหว ห้าซอยเหลือเวียกงานการต่างๆ หก ให้บุญให้กุศล เจ็ดอนุโมทนาบุญกุศล แปด ฟังนั่นฟังนี่ก็เรียกฟังธรรม จำศีล เก้า จัดให้มีการสวดพอถึงปีถึงเดือนบางคนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทักบาตรเฮือนทำบุญเฮือน แต่บางคนเฮ็ดแล้วตัวเฮ็ดแล้วตัว บ่ได้คิดอีหยัง บ่ได้คิด บางคนเขาเรียกว่าบัดย่านตายจะค่อยคิดฮอดวัด คันบ่มีเรื่องก็บ่คิดฮอดนายเพิ่นว่า คันบ่ย่านตายก็บ่คิดฮอดวัด บัดมีเรื่องมาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ซอยแน่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ซอยแน่เพิ่นว่าบัดมีเรื่องจะค่อยคืนหอดนาย บัดย่านตายจะค่อยแลนไปหาคู่บาสันอีวกอีวมไป เกิดอุบาทใหญ่แล้วคู่บาใหญ่เอ้ย อีหยังเหรอหูเขาเป็นเลือด อีหยังเหรอกระป๋อมขึ้นเฮือน งูเขาเฮือน นี่เขาเรียกว่าบัดย่านตายจะค่อยแลนหาวัด มันเหตุจังใด คนเรามันจะต้องระมัดระวังเจ้าของการดำรงตนการดำรงชีพการอยู่การหา ทางศาสนาว่าทิฏฐุชุกับ การทำจิตเฮาให้มัน มีหีบมีข้องมีขนบมีประเภทนี้ อยู่ในชุมชนหมู่บ้านอ่อนซ่อนนำคุณวิจิตรคิดสร้างบุญสร้างกุศล ไปหอดไปถึงหลวงพ่ออยากให้มาเทศมาห่วมบุญห่วมท่าน ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนา ของท่านทั้งหลายโดยเฉพาะคณะท่านเจ้าภาพ ทุกท่านทุกคนลูกหลานญาติพี่น้อง ได้หวนหาระลึกนึกถึง แม่ทองมีอนันเทพาผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว แม่ท่านทั้งหลายจะได้กินได้ทาน อุทิศบุญกุศลตามกาลตามเวลามามากมาย แต่ก็บ่จุใจบ่แล้ว จึงได้มาร่วมพี่ร่วมน้อง สร้างกองบุญกองท่านบวชลูกบวชหลาน แจกข้าวหา ผ้าเข่าหงายเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมงคล กับชีวิตของคนเรา แต่ละคนพอบุญพอกุศลเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์อันประเสริฐ ไฟบ่ไหม้น้ำบ่ท่วมโจรบ่ลัก ไผสิฉอสิโกงเอาบุญเฮาบ่ได้ แม้แต่สิขาเฮาก็ได้แต่ชีวิตเฮาแต่สิเอาบุญเอากุศลนำเฮาบ่ได้ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าอิทานันทติเปจานันทติ บุญนี่จะเป็นเครื่องติดสอยห้อยตามเล่าไปในภพนี้ภพหน้า สุขังสุปฏิสุขังปริปุญชติ จะหลับอยู่กับเป็นสุขจะตื่นอยู่กับเป็นสุข นี่เป็นบุญเป็นกุศลปิโยมนาโป เป็นที่รักที่ชอบใจของคนและเทวดา จิตติสัทโธจิตติทรัพย์สื่อเสียงย่อมฟุ้งไปขจรไป วิสาลโทเป็นผู้แก้วกล้าอาจหาญ อสัมมุลโหเป็นผู้บ่หลงลืมสุขติงมีสวรรค์เป็นที่ไป อิโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านทั้งหลายอุทิศแล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่เปตชนคือผู้ตาย ก็ขออำนาจบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผล สะท้อนย้อนกลับให้ท่านทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสำเร็จในสิ่งที่ท่านต้องการปรารถนา มีอายุมีวรรณะมีสุขามีพละ แคล้วคลาดจากอริราชศัตรูหมู่มาร ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จสมดังความมุ่งหวังตั้งใจของท่านทั้งหลายจงทุกประการ ขออำนาจผลศีลผลทานที่ท่านเจ้าภาพอุทิศแล้ว จงเป็นผลสำเร็จแก่ดวงวิญญาณของแม่ทองมีอนันเทพา ปู่ตาย่ายายญาติทั้งหลายที่ล้มหายตายจากไปแล้ว จงได้รับรู้รับทราบด้วยญาณด้วยวิถีขอให้มีความสุขในคติในภพสมดังเจตนาปรารภของท่านทั้งหลาย ที่แจ้งแสดงพระธรรมเทศนาในมาตาปิกุกถามีอัตนิยมจบลงด้วยเวลา เอวังก็มีด้วยปกาลชนี ยะถาวาลิวังหาปุลาปริปุเรนติ สาขลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโช ติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวัน อายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ไป ยกบาทน้ำมนต์มานี่เบิ้ง คือเป็นขอน้ำมนต์ เอาขาบาทมานำเอาขาบาทมานำ เอาตังเอาตัง เอาตังมาเอานับออก
ฮะ มาเดี๋ยวอ่านคำว่านี่แหละก็จังค่อยยับยับออก
เอเตนะสัจวัชเชนะด้วยสัจวาจา ที่จะกล่าวขออำนาจแห่งคุณพระพุทธขออำนาจแห่งคุณพระธรรมขออำนาจแห่งคุณพระสงฆ์เทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกธาตุจงมารวมกันในบาตรน้ำมนต์ พิจารณาหดสงฆ์ประชาชนพุทธบริษัทให้หาจากสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์อันตรายใดๆอย่าได้เกิดมีแก่ท่านทั้งหลายสุขีสุขังจงเป็นของท่านตลอดไป สิทธิมัตถุอิทังพลังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิพุทโธเวียงแก้วจงขัดแก้วการศัตรูธัมโมเวียงแก้วจงขัดแก้วการศัตรูสังโฆเป็นเวียงแก้วจงขัดแก้วการศัตรูพุทโธพุทธัตกำจัดออกไปธัมโมธัมมัตกำจัดออกไปสังโฆสังขัดกำจัดออกไปเสนามณฑลอย่าเข้ามาไก่นปิดพระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยนะโมพุทธายะละโชหนังละสังติพุทธานิมิตังละโชหนังละสังติธัมมานิมิตังละโชหนังละสังสติสังฆนิมิตังอินทวนังอินทลาภังอินทสุขังพระวันตุเตสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังพระวันตุเตนะอัตนปิดพระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยนะโมพุทธายะ อ้าวลมเย็นเป็นสุข
คนไหน ตัวมวยนั่น
โอ้
มวยนะ
โห